อยากโดนคามุยไหม กลับไปใส่เลือดมากลับมาดิแฟนกันแล้ววิ่งมา เลือดเต็มหลอด
ไอ้ย่าย่าคนไปเติมเนื้ออยู่กลาง
พี่วางไว้ตรงนี้นะ
วางเลยวาง
เออ
ทำไมตึงยังมึงแข่งโปรลีกเหรอโหล
นี่เราเล่นโปรลีกกันอยู่หรือครับท่านทุกคน เดี๋ยวผมโอบิโตะครับวันนี้ผมจะพาเพื่อนๆในทีมคามุยกลับบ้านไปเติมเลือดและกลับมาที่เดิมอย่างรวดเร็วฮะถ้าทุกคนยังไม่เข้าใจว่ามันเป็นยังไงเนี่ยลองคิดภาพตามนะมูราดใช้ skill หนึ่งนะครับมาที่วงคามุยของรูอี้แล้วกลับไปเติมเลือดก่อนกลับมาที่เงานะฮะก็คือในทีมผมเนี่ยจะกลับไปเติมเลือดแบบรวดเร็วมากแล้วก็ย้อนกลับมาที่เดิมนะฮะวันนี้เราจะทำแบบนี้กับทีมตัวเองนะฮะแล้วลองดูกันว่าฝั่งตรงข้ามจะรู้สึกยังไงนะไป โอเคทุกคนก็รูอี้นะครับตัวด้านล่างสี่ตัวเนี่ยสามารถที่จะเขาเรียกว่าคามุยกับตัวผมได้มาเลยนะเลนดอร์ทิ้งผีเสื้อกลับมามุลาดทิ้งเงากลับมาเดอะแฟตทิ้งเงากลับมาเพนทิ้งเงากลับมานะฮะนี่คือสุดยอดนินจาฮะในแคว้นคานาโฮก็เดี๋ยวมาดูกันว่าฝั่งตรงข้ามจะแบบเหวอหรือเปล่า ตอนนี้จากกล่าวผมไม่ยังไม่มากพอที่จะคามุยให้เพื่อนได้นะครับยังไม่สามารถที่จะเปิดเอ่อเขาเรียกว่าคาถาใหม่นะตอนนี้มีคาถาหนึ่งอย่างเดียวนะครับเดี๋ยวทุกคนรอดูแฟตคามุยนะฮะแฟตจะวิ่งกลับมาหน้าจุดเดิมแบบ fast flash พร้อมยัง
มาเลยย่า
นี่กูวางตรงนี้เลยเลาะในบ้านมาเลยเอาดิ ตรงนี้ตรงนี้แล้วกันตรงนี้แล้วกันจะได้กลับมาแบบไม่ไม่เจ็บปวดมากวิ่งปุ๊บเข้าวงทิ้งเงาไว้ตรงนี้เห็นไหมทุกคนเห็นไหมสัญลักษณ์คอยดูแฟดวิ่งมาเนาะ
โอ้ชิบ
เอาแล้ววิ่ง
เร็วจัดจัดผมเท่ใช่ไหมไหนลองทำดูเนี่ย อาดาเพนก็เพนก็เอาเรื่องนะโอเคบายใจไปปอดหนึ่งฮะเพนทำทำติด
ทำติดครั้งเดียวนะที่เหลือพลาดหมดเลย
เอาดิ
อืม
เอาดิแฟดวิ่งกลับไปเออเอเลนดอร์เลือดเต็มหลอดแต่ตัวผมเองไปไม่ได้คนใช้คาถาคามุยเองต้องเดินนะคนอื่นเขาแบบกลับมาอย่างรวดเร็วปกติฮะเจ้าของคาถาต้องเสียสละนะ
เอาเฮ้ย เอาดิไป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 
อยากโดนคามุยไหม โกงของใครมา
ที่บอกนะมันคามุยเหมือนกัน
อะไรคือโกงของใครวะอะไรอะไร วางไว้ตรงนี้นะ
นี่
เขาไม่ได้ดิ
ย้อนมา ล่างสี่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 
ไอเอ็มไอเอ็มตายไอเอ็มเอ็มอย่ากลับมาอย่ากลับมา
ล่างสี่ล่างสี่
คามุย
ย้อนย้อน เอ้ยขอประฟ้าเด้อ โอ้โหมาตั้งอะไรไว้ตรงนี้ ผมผมขอประฟ้านะ
เฮ้ย
วางใหม่เลยวางใหม่เลย
<laughs> กำลังเก็บสแต็กเลย
วางใหม่เลยไอ้ย่าวางใหม่ใหม่
อันนี้เอา วางด้านซ้ายด้านซ้ายอ่าด้านซ้ายกลับไปใส่เลือดมากลับมาดิแฟนกันแล้ววิ่งมา เลือดเต็มหลอด
ไอ้ย่าย่าคนไปเติมเนื้ออยู่กลาง
พี่วางไว้ตรงนี้นะ
วางเลยวาง
เออ มันต้องอย่างนี้ดิวะ
โอ้ เบอร์ติดแล้ว
กลับไปกลับไปกลับไปเออกลับกลับมากลับมากลับมาเออ
มันติดแล้ว กลับมาแล้ว
ไอเอ็มตายเฮ้ยทำเป็นเล่นไป
ไอเอ็มไม่ตายมันอมตะ
โอ้ยผมต้องกลับบ้านเร็ว
เออเข้ากลับไปกลับไปกลับไป
อืม
กลับมากลับมากลับไป วางไว้ตรงนี้
อืม ใจเย็นผมไม่ถึง
เออแม่กะวะ
กลับมาแล้ว
เออคามุยคามุย
เฮ้ยกลับมาแล้วกลับมาแล้ว
ก็ว่าแล้ว
ผมกลับตั้งสองรอบนั่นพี่
คือแบบเออมันมันเดียวทุกคนพอเริ่มเล่นกันคล่อง skill กันเข้ากันได้อ่าวางตรงนี้นะ เออเออกลับมา
เออ กลับไปกลับมาแล้ว
เออเต็มหลอด <laughs> ไม่จำเป็นต้อง
ไอ้ย่าช่วยกูหน่อยดิช่วยกูหน่อยดิ
โอ๊ยโอ๊ยโอ๊ย
เฮ้ยเฮ้ยช่วยหน่อยช่วยหน่อยเฮ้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 ยช่วยหน่อย
วางไว้ตรงนี้วางไว้ตรงนี้วางไว้ตรงนี้ กลับไป ปึ๊บ
กลับมาแล้วกลับแล้วกลับมาต่อ
กลับมาเออเต็มหลอดเอาสิ
เออ
One minute, thirty-seven seconds later.
กูว่าฝั่งตรงข้ามรำคาญกับการจับพวกเราพูดจริง
คนใช้คาถาเองก็มึนครับตอนนี้
เอาเลยเลยเลยข้างหลังแตกหลังแตก
หลังแตกไปเข้าโยนตรงนั้น
แตก
โยนตรงนั้นกลับมา
กลับได้กลับได้
กลับได้เปล่า
แต่แต่แต่ไปไม่ได้
วาร์ปวาร์ปเปิดวงพี่พี่พี่ย่าอันตีพี่อะ
เปิดวงเปิดวง
โยโฮ่
อ่ะ <laughs> คามุยอันติก็ได้ทุกคนไล่วันเออตาย
โยโฮ่สวัสดีจ้า
อี
เรียบ
อีอีอี
คามุย <laughs> ไหนโชว์คามุยไปดองดิตรงนี้ตรงนี้ ให้มันดูแบบว่าวิชาเรา
นี่ไปแล้วพี่กลับไปไปแล้ว
กลับมา ดิ้งเลือดเต็มปริ่ม
ย่าย่าขอขอวงขอวงให้กูหน่อย
ว้า ไอเอ็ม
มาจากคนกูมาจากคนย่า
เอาวงตรงนี้วงตรงนี้วงตรงนี้ชนะวงตรงนี้วงตรงนี้ฟลิปทุกคนรอดูนะชนะวิ่ง
ผมขอโทษ เหมือนแม่เรียกแม่เรียกซักผ้าพี่
อยากมี feeling แบบ
เราต้องรีบ
The Flash บ้างวะ
มาเป็นขโยง
อ่ามันจะฆ่าคนใช้คาถา
โอ้
ยี่มันก็จะกระถา
เอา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 ไปก่อนไปก่อนเพนเลือดน้อยมากเลยน่ะ
อ๋อ
ปึ๊บเต็มหลอดดูดิทุกคนโอ้โหเพนตราบใดที่คนใช้คาถาไม่ตายนะเราก็ไม่มีทางแพ้ทุกคนชนะไว้ตรงนี้ชนะไว้ตรงนี้
พี่ออก เออเดี๋ยวเดี๋ยวไปเดี๋ยวไป
เคลียร์ให้เคลียร์ให้
ปึ๊บ อ้าวกลับมาเพื่อน
กำลังไปเพื่อน
มันจะฆ่าคนใช้คาถา วางนี้ไปก่อนอย่ามา
โอ้ยโอ้ยโอ้ยกูเจ็บ
มาแล้วคามุย
เจ็บกูตายกูเสียชัดดาวเพื่อน
เออ
อืม
เออ
มันไม่เห็นพี่มันไม่เห็น
เลื่อย เลื่อย
อ้าวแล้วพี่ก็ทิ้งผมเลยเนาะ
เอาเฮียบูหายจะไปเอาบู
<chuckles>
พี่ขอโทษ
มันไปด้านซ้ายเยอะมากด้านขวาลอยได้
อืมอืม
ด้านขวาลอยได้ไปเลย
อย่าไปตีมันอย่าไปตีมันอย่าไปตีมัน
โอ้ยโอ้ยอย่า
ถอยถอยถอย
อย่าไปตีมัน โอ้ย
โอ้ยกบกบโอ้แตกเออ
ไอ้ยาวิ่งวิ่งวิ่งไอ้เหี้ยไม่ใช่ตรงนี้ไอ้สัตว์มันไล่กูไอ้ยา ไม่ใช่ตรงนี้
วิ่งเพื่อนวิ่งว่าว่า
กูวิ่งอยู่เพื่อน
ว่า อ๋ออย่างเออเลยไม่เป็นไรเอเลนดอร์เรากำลังทำสถิติลอยป้อมอยู่มาดาระเร็วๆมาดาระ
เออ
พาราลาด้วย
ตายยกแก๊ง
มาดาระมาดาหรอยเร็วๆมาดาหรอย
มันเริ่มมันเริ่มมันเริ่มชินเว้ย
ไปแล้วนะ <laughs> จบเลยครับ
จบเลยเหรอ
เลยจบเลยจบเลยจบเลย
จบเลยครับ โจะโจะโจะ
<laughs>
ไม่ขออีกตาหนึ่งแต่ว่าขอเป็นแฟตและชนะไปเล่นลูอี้ได้ป่ะอยากลอง feeling
ได้ได้ได้
อยากลอง feeling แบบว่าแบบว่าแบบว่าเป็นคนที่แบบว่าแบบว่าวิ่งบ้าง โอเคครับเดี๋ยวเราเป็นผู้เล่นบ้างเดี๋ยวเราให้ชานามาเป็นคนเปิดอ่าคามุย
แบบว่าพี่
แกงกล้าฟาร์มเหรอ โอ้ยเจอ
ขอเปิดวงหน่อยครับเปิดวงหน่อยครับโชว์มันไปก่อนโชว์ไปก่อน วิ่งกลับ
ตึงทั้งที
ลุยต่อเฮียลุยต่อกลับไปลุยต่อ
กลับมาลุยต่อกลับมาลุยต่อปากเสร็จ
มาแกงข้าวฟาร์มด้วย
นี่ทีม
เอา
ไปแล้วไปแล้วไปแล้วไป
ที่ดี
พี่
แล้ว
โอ้โหแม่งไอ้เหี้ยโดนทุกสกิลเลยโอ้
ชนะค่ะ
มันทำไมตึงยังมึงแข่งโปรลีกเหรอโหล
นี่เราเล่นโปรลีกกันอยู่หรือครับท่านทุกคนผมไม่ไหวกับเขาแล้วนะครับ
โอ้โห ตาย
ตายยังหมาแอะ
ฟ้าไม่กระโดดตั้งแต่ต้นเกม
ดูดิ
เมื่อกี้เห็นพี่ย่ารวบก็ว่าจะไปเอา
โอ้ โอ้
ต่อยเหรอ
มันโดดข้ามรั้วไป
ปากแซบเหรอปากแซบเหรอซ่าเหรอมึงอะฮะ ยังไงยังไงต่อย
จริงๆด้วย
เฮ้ยนายจะระเบิดใส่เราไม่ได้นะเราเพื่อนกันนะเพื่อน
มันเล่น
มันไม่มีซีซีในไฟไอ้เหี้ยซีซีมันน้อยเกินไป ประโยชน์อย่างอื่นในไฟมันน้อยเกินไป
โอ้โห จังโอ้โห
เฮ้ย น่ากินซะเหลือเกิน
อร่อยอร่อย
คุณ
ลูกเม็ดมันมันกรอบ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 มัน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 กินกันกินกัน
What?
เทนแม่งถึกชิบหายจะไปไหนฮะกลับมาตรงนี้
โอ้โหเติมเลือดเติมเลือดพร้อมกับไฟไอ้แม็กแม่งโคตรเท่เลยช็อตเมื่อกี้
เออตายไปซะ
อุ้ย
ตายไปซะ
เฮ้ยไปกล้าไปกล้าตายไปกล้าตายเออ
ตายไปซะ
เอาแล้ว
คามุยสิเล่นมาทั้งเกมยังไม่ได้คามุยเลยครับเพราะว่ามันตึงเกินทุกคนคามุย
ไปดิ
ตึงเปรี้ย
ดูทุกคนกลับมาหมดมูลงมูลาดเพราะว่าสี่ตัวที่เราเลือกกันมาเนี่ยนะครับนอกจากตัวชนะแล้วสามารถคามุยได้หมดเลยไหมกลับไปใส่เลือดแบบโคตรเร็วตอนนี้นะครับเดอะเฟดเขากำลังทำหน้าที่ที่ภาคภูมิใจที่สุดในชีวิตตั้งแต่เกิดมานะครับระเบิดป้อม
โอ้โหมันดูดเพื่อน
ไม่ยอมกลับดีๆวะเฮ้ย
จ้าจ้าตอนนี้เขากำลังกลับบ้านเพื่อไปคามุย
ครับ
จ้าคามุยป้อม กลับ
เหี้ยเต็มดักมันพี่เต็มดักมันพี่มันกำลังไปบูมันกำลังไปบู
โบเราเป็นกับดักมันหรือกับดักตัวเองวะเฮ้ย
เลือดมัน
ทีมเรา
เลือดมันเยอะขนาดไหนวะหน้าพี่เองดักมันในนี่
ว้า
นี่หรอตุ้ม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 
จะรอดแล้วนะ ไอ้ย่าเดี๋ยวมึงไม่รอดแล้วนะกูว่าไม่นานหรอก
ตุ้ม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 
กลับมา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 ย่าย่าย่า กลับมากลับไปมึง
บายบาย
ดู
เทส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 
ตาย ตายแหลมเกิน
กลับมา
เอาสองกลางได้เลยเอาดิ
อ้าไม่ทันหรอกไม่ได้แดกหรอก
มันจะมาตอนไหน
อ่ะไม่มีก็ต่อเลือดเหรอ
อู้อู้
เอ็มไปเนียน
มันไม่ปล่อยเลย
เอ็มเอ็มไป
เดี๋ยว
พี่ย่าเอาให้ไปถึงฝั่งฝันพี่
ได้ได้ได้เดี๋ยวพี่ล่อให้
เร็ว
ปวดมันไว้ย่าปวดมันไว้ต่อยมันต่อยมัน ล้างให้แล้ว
เออ
<laughs> กำมวยป้อม
ชนะด้วยวิธีแห่งนินจาไม่ได้
จางเขาก็ต้องแบบว่า
ก็นี่ไงวิธีนินจาเนี่ยวิธีนินจาเนียน
ล่อหลอกไง ล่อหลอกไงเหี้ยมามาไม่คน
โอเคครับทุกคนสำหรับคลิปคำมวยคลิปนี้ก็ต้องขอจบไว้เป็นแค่นี้นะครับถ้าถามว่าเล่นได้ไหมเล่นได้ครับแต่เล่นปกติดีกว่าครับผลลัพธ์มันอาจจะดีกว่านี้อีกนะไม่งั้นเราต้องมาโฟกัสแบบหลุมอยู่ไหนวะหลุมอยู่ไหนวะมันอาจจะแบบทุกคนนะไม่ต้องเอาตัวที่แบบว่าคามุยมาได้ทุกตัวหรอกมีสักตัวหนึ่งก็พอละตำแหน่งอื่นก็เล่นปกตินะอย่างมีเอเลนดอร์ jungle ตัวเดียวพอที่เหลือก็เล่นปกติแบบนี้โอเคนะแต่ถ้าทั้งทีมอย่างนี้ผมบอกเลยว่าตาลายครับโอเคครับสำหรับคลิปนี้ถ้าใครชอบฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะครับไว้เจอกันใหม่คลิปวิดีโอหน้าบ๊ายบายครับ